Rattapoom Uncensored
สวัสดีครับ พวกเราวง The Circus นะครับผมก็ผมฟิล์มรัฐภูมินะครับ
ผมแอมครับ มือกลองครับผม
อ่า
ผมกบครับมือเบสครับ
อ่า
ครับผมบาสมือกีตาร์นะครับ
โอ้แม่สาวน้อยเป็นแค่เพียงกระต่ายน้อยทำไมเธอจึงกินเสือกินเข้าไปไม่มีเหลือโอ้แม่สาวน้อยเธอกินเสือมาเป็นร้อยสิ้นลายเพราะ
เหตุผลที่เรามารวมตัวกันก็คือพวกเราเนี่ยชอบงานดนตรีเหมือนกันนะครับแล้วก็ผมกับแอมเนี่ยคือเราโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วอยู่บ้านเนี่ยใกล้ๆกันเลยแล้วก็ทั้งกบทั้งแอมทั้งบาสเนี่ยก็เป็นนักดนตรีมืออาชีพ แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยผมเป็นอิสระพอดีแล้วก็อยากทำดนตรีในสิ่งที่ผมต้องการก็เลยมารวมตัวน้องๆกันคือผมกับแอมต้องบอกว่าเหตุผลที่เราโตมาด้วยกันเราก็รู้มือกันอยู่แล้วนะครับแอมก็เป็นนักดนตรีตีกลองเก่งมากแต่ว่ากบกับบาสเนี่ยเราได้จากการ cast เนาะแอมเนาะ
เป็นบาสครับที่ออดิชั่นมา
อ่าเป็นบาส เหมือนไม่อยู่วงเดียวกัน เหมือนเพิ่งมาเจอกันวันนี้วง The Circus ก็คือเราได้แรงบันดาลใจนะครับคือผม ฟอร์มทีมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มองว่าเออชื่อวงมันก็เป็นสิ่งสำคัญเวลาเราออกไปไหนไปทัวร์คอนเสิร์ตเนี่ยคนก็ต้องสนุกคนก็ต้องอยากจะมาดูพวกเราอะไรเงี้ยมันก็เหมาะกับคณะละครสัตว์ก็เลยมองว่าแต่ไม่ใช่พวกเราเป็นสัตว์นะ <laughs> พวกเราเนี่ยมันเหมือนแบบคณะละครสัตว์ที่มอบความสุขให้กับคนเงี้ยก็เลยตั้งชื่อวงว่า The Circus วันนี้เนี่ยก็เป็นวันแรกที่เราทุกคนเนี่ยมาถ่าย เอ็ม วี ก็คือเป็นเพลงแรกเพลงนี้เนื้อหาในเพลงชื่อเพลงว่าโอ้แม่สาวน้อยก็คือเนื้อหาในเพลงนะครับเล่าถึงผู้ชายเจ้าชู้ผู้ชายเจ้าชู้ทุกคนเนี่ยจะเห็นผู้หญิงเป็นเหมือนกระต่ายน้อย เออแต่จริงๆแล้วผู้หญิงเขาไม่ได้เห็นว่าเราเนี่ยอ่าแบบเป็นเป็นเสือหรือเป็นอะไรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกระต่ายสามารถกินเสือได้ต้องมาดูในเรื่องราวของเพลงเพลงนี้
คุณอยู่ที่ไหน ผมอยู่ในป่าผมไม่นะ ผมเจอกระต่าย มันกำลังกินเสือ ไม่นะต้องรีบออกมาจากที่นั่นรีบออกมา
เพลงนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมีความเป็นวาไรตี้นะครับได้แอมได้กบได้บาสเนี่ยช่วยทำเพลงนี้ผมผมรู้สึกว่า ผมผมชอบแต่ต้องยอมรับตรงนะว่าตอนฟังครั้งแรกเนี่ยรู้สึกเหมือนแบบเพลงอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่แบบพอฟังไปเรื่อยเฮ้ยมันเข้าหูก็ต้องขอบคุณน้องๆมากๆตัวผมเองเนี่ยผมก็ได้มีส่วนร่วมกับเพลงนี้เนี่ยก็คือในเรื่องของเนื้อร้องแต่ถ้าเกิดว่าดนตรีต่างๆเนี่ยโหพวกนี้เขาเก่งกันอยู่ละเขาก็ดีไซน์มาให้ผมแบบเต็มพิกัดแล้วก็เพลงเพลงนี้เราก็ได้เก่งทัชยะมาช่วย featuring อีกก็ทำให้จากเมื่อก่อนที่เราฟังเพลงนี้มันดูมันดูแบบก็โอเคแล้วนะแต่นี่ได้เก่งเข้ามามันยิ่งเพิ่มเข้าไปอีกมันไม่เหมือนกับเมื่อก่อนที่ที่เคยฟังฟิล์มรัฐภูมิร้องเพลงเพราะว่าอันนั้นคือ ครูเพลงเอาเพลงมาให้เราก็ไปร้องอย่างเดียว แต่นี้เนี่ยพอมันด้วยความที่มันเป็น band แล้วก็เป็นวงเนี่ยเราก็ต้องอัดชิ้นดนตรีสด เพราะว่าพวกเราไม่ใช่ lip sync อะเราเล่นสดตลอด เราก็เลยต้องอัดสดเข้าไปในเพลงมันก็เลยยากมาก ขั้นตอนในการทำงานก็ยากกว่าเดิม คนคุมร้องก็เก่งมาก เป็นคนคุมร้องแบบ The Mask Singer เป็นคุมร้องหูยหลายศิลปินเลยเขาก็มาคุมร้องดีไซน์การร้องใหม่
มีชื่อเสียงอ้าวใช่ครับ
เราอัดด้วยกันนานมากแล้ววันนั้นนะครับ ก็ได้เพลงเพลงนี้มาก็คือเพลงโอ้แม่สาวน้อยนะครับผม คนพูดถึงฟิล์มรัฐภูมิอาจจะนึกถึงว่าอ๋อต้องเต้นแน่นอน เรามีเซอร์ไพรส์ในเพลงเพลงนี้ด้วย ตอนนี้เราเปลี่ยนแบบเป็นป๊อปร็อกนะ เป็นความเป็นเป็นวาไรตี้หน่อย ก็อาจจะไม่ได้หนักไปทางเต้น แต่ผมก็มีของขวัญมอบให้กับแฟนๆด้วย ในส่วนตัวผมก็ขอฝากด้วยนะครับ งานดนตรีเป็นสิ่งที่ผมทำมาตลอดชีวิตนะครับ ก็เกือบเกือบยี่สิบ ปีแล้ว เพราะผมชอบงานเพลง แล้วก็ไม่เคยทิ้งการร้องเพลงเลยนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นแนวที่ชอบก็คือแบบเป็นป๊อปร็อกนะครับ เพราะว่าตัวเองเนี่ยมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะทำวงทำ band วันนี้ความฝันผมเป็นจริงครับ ก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยคอยติดตามนะครับ กับเพลงที่พวกผมดีไซน์มาให้ เพลงแรกก็คือเพลงโอ้แม่สาวน้อย
ครับผมฝากด้วยนะครับกับวง The Circus นะครับก็มีทั้งเพจ Facebook นะครับ The Circus Band แล้วก็ YouTube นะครับฝากด้วยนะครับ
ฝาก ไอ จี The Circus นะฮะ
ก็ฝากวง The Circus ด้วยนะครับ เพราะว่าทุกหน่วยทุกฝ่ายพวกเราตั้งใจทำงานกันหนักมากนะครับ ก็ยังไงก็รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ท่ามกลางแสงสีคืนนี้เป็นใจให้ฉันได้เจอเธอ ใจมันกระวนกระวายก็เลยเข้าไปทักทายยิ่งใกล้ยิ่งชัด
สวัสดีค่ะ ทัพทีมมาริกาค่ะ วันนี้มาเล่น เอ็ม วี ค่ะ เป็นนางเอก เอ็ม วี ด้วยนะ นี่ของเพลงโอ้แม่สาวน้อยค่ะ ก็ฟังพี่ฟิล์มเขาสัมภาษณ์เนาะเขาบอกว่าเราอ่ะเป็นขวัญใจเด็กๆอ่าแล้วก็ใน เอ็ม วี เนี้ยก็จะมีน้องๆ น่ารักน่ารักตัวเล็กๆเนี่ยเขามาร่วมเล่น เอ็ม วี ด้วยนะคะ แล้วก็แบบพี่ฟิล์มเขาก็คิดเออใครจะเป็นขวัญใจน้องๆเด็กๆในยุคนี้นะคะ ก็ถูกเลือกมา <laughs> ซึ่งแบบเราก็ดีใจมากเลยเพราะว่าเราก็เป็น เอฟ ซี พี่ฟิล์มมาแบบตั้งแต่สมัย
คือนานมากแหละ
มอต้นอะ
คือต้องนานมากๆแน่นอน
เพลงอะไรนะ ยากุซ่าตะดะตะดะโรมาซาตะดะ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 อ่า
ร้องได้อยู่ประโยคเดียว
ได้อยู่ประโยคเดียว อย่าลืมติดตามเพลงนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วถ้าดู เอ็ม วี โอ้แม่สาวน้อยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่ฟิล์มสุดหล่อเยอะๆนะ
เจ้าเสือที่งามสง่าคิดว่าตัวเองนั้นเป็นเจ้าป่า มันเดินเซมาเซไป มันเดินเซไปเซมา
สวัสดีครับ
สุดท้าย
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามาจาก B House Studio นะครับสำหรับผมเป็น choreograph ของโปรเจกต์นี้ครับของเพลงโอ้แม่สาวน้อยของพี่ฟิล์มนะครับผมก็ ตอนแรกเราได้ฟังเพลงใช่ไหมครับ เราก็คิดถึงท่าเต้นว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนอะไรเงี้ย แล้วทีมงานก็มาบีบว่า อ๋อ เหมือนแบบคอนเซปต์ เอ็ม วี จะแบบ story fairy tale นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มีน้องๆ มีอะไรเงี้ย ตัวพี่ฟิล์มเขาอยากได้แบบเต้นง่ายให้เป็นวายแบบไวรัลนิดนึงอะไรเงี้ยครับ ท่าก็เลยถูกออกแบบโดยที่อยากให้ทุกคนเต้นตามง่ายๆ ท่าทุกท่านะครับจะสื่อความหมายตามเนื้อร้องแบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผม
ความรู้สึกที่ได้ทำงานนะครับกับของพี่ฟิล์มกับแบรนด์ของเขาเนาะกับทีมกับทีมครับ
อ่า อืม nice มากครับ เป็นแบบว่าชิลๆสบาย
กับ ใช่เป็นแบบว่าชิลๆ เป็นเป็นกันเองมากกว่าครับก็บรรยากาศค่อนข้างแบบโอเคครับในการทำงาน
ๆใช่ สุดท้ายนี้ก็อยากฝากไว้ว่าท่าเต้นนี้ครับ เหมือนแบบว่าอยากให้ทุกคนเต้นตามกันได้โดยง่าย ไม่ว่าเด็กเล็กขนาดไหน โตขนาดไหน เราออกแบบท่าเต้นนี้เพื่อให้ทุกคนได้ลองเต้นสนุกสนุกถ่ายลงอะไรก็ตามแต่นะครับ ให้ทุกคนได้เต้นกันง่าย ยังไงก็ฝากให้ทุกคนนะครับ ดูท่าเต้นแล้วแกะแล้วลองเต้นตามดูเนาะลอง
โอ้แม่สาวน้อยเป็นแค่เพียงกระต่ายน้อยทำไมเธอจึงกินเสือกินเข้าไปไม่มีเหลือโอ้แม่สาวน้อยเธอกินเสือมาเป็นร้อยสิ้นลายเพราะกระต่ายน้อยเสือจงจำเอาไว้ให้ดี
คุณต้องรีบออกมาจากที่นั่น รีบออกมา
แล้วงานแรกนี้กะไว้ไปรับงานที่ไหนกันครับเนี่ย
โอ้ก็พวกผมก็รับไว้เต็มละ
อ่า
ได้งานมาจากกบกบรับไปเพียบเลยตามเล้าต่างๆครับผม
อ่า
อ๋อแล้วแล้วไก่
เล้าไก่
โอเค
ไม่ใช่เล้าแบบว่า
โอ้
ไม่ใช่เล้าหรูๆนะ ตามเล้าไก่อะไปร้องตามเล้าไก่กัน
เออดี
Rattapoom Uncensored.